โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้าฟุตบอลยูโรปาลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดแรกครับโรม่าจากอิตาลีจะเปิดบ้านเจอกับไบรตันจากอังกฤษครับโรม่าเพลย์ออฟเอาชนะจุดโทษเฟยนูร์ดมาได้ครับดานิเอเลเดลอสซี่ทำทีมดีมากนะครับสภาพทีมคืนนี้ไม่มีทามี่อับราฮัมที่เหลือตัวหลักๆเกมรับคริสมอลลิงนะครับแดนกลางเลนโดปาเลเดสแบรนคริสตันเดแนวรุกก็ลอเรนโซเปเยกินีปาโลดีบาล่าเซฟานเอลชาราวีหน้าเป้าโรเมลูลูกากูนะครับโดยมีเรนาโตซานเชสรวมถึงซาดาอัสมูนก็เป็นตัวสอดแทรกเหมือนกันครับในขณะที่ไบรตันผ่านเข้ามาในฐานะรองแชมป์กลุ่ม B นะครับเกมล่าสุดบุกแพ้ฟูลแลมในลีกมาเละศูนย์ต่อสามครับโรเบโตเดอซาบี้ขาดตัวหลักอย่างเจมส์มิลเนอร์ซอลลี่มาร์ชคารุมิโตมะจอเปโดรที่เจ็บนะครับดังนั้นเนี่ยประตูคืนนี้เจสันสติลเหมือนเดิมครับเกมรับลุยส์ดังนะครับด้านกลางปาร์ตเกาโกรสอดัมลันลันน่าแนวรุกก็อาจจะต้องใช้เอดิงกาอันซูฟาติข้างหน้าเลือกระหว่างอีแวนเฟอร์กูสันหรือไม่ก็แดนนี่เวลเบกนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมเขามองโรม่าเป็นต่อแน่นะครับเอาง่ายๆจริงๆโดยระบบการเล่นไบรตันสู้ได้ครับแต่ว่าปัญหาคือตัวหลักขาดเยอะโดยเฉพาะการไม่มีมิโตมะกับเจาเปโดรเนี่ยส่งผลแน่นะครับยังชอบที่โรม่าของเดอรอสซี่ครับช่วงนี้เล่นในกรุงโรมด้วยนะครับกำลังมั่นใจครับมีโอกาสสูงจะเบียดชนะได้ในคืนนี้ให้เชียร์โรม่าเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย